หยังแม่แนมข่อยเฮ็ดหยังคือมีแต่ผู้แนมข่อยแท้
เออ
ก็สิแนมตัวมึงแต่งตัวมึงสิไปไส
บ่ได้ไปไส
คือจั่งสิเตรียมความพร้อม
โอ้ มีแต่ทางสิไปนะมึงเนาะ
โอ้ยบ่ไปไสดอก
แม่นบ่น้อ กูแนมเบิ่งเลิกเลิกลักลักอยู่
โอ้ยอย่ามาหาเว้าไปเรื่อยๆคนอยู่เรือนอยู่ซานซื่อๆ
มันบ่นิ่งพอเม็ดหั้นน่ะ
แม่
เอ้ย
อันไก่ไก่อ้ายนั่นมีตัวเก่งอยู่บ่
โอ๊ย มันก็มีแหละเนาะ มันก็แพงของมันอยู่
มึงจะไปยากหยังนำเขา
บ่ข้อยเขาถามซื่อๆนะข้อยก็สิไปคุยใส่หมู่นะว่าไก่เก่งจั่งซี้ล่ะ
ร้อยปีมานี่ศาสตร์บ่เคยสนใจไกลมื้อนี้อารมณ์ใดโอ
ถามเบิ่งซื่อๆข้อยก็ถามเบิ่งซื่อๆ
้ มันก็สิมีตัวเก่งตัวมันจะแพงของมันอยู่หั่น
แต่แต่แต่ซุมซุมแรกหรือซุมกลางยัง
กูก็สิฮู้บ่กูก็สิได้สนใจมันบ่มึงก็ไปเบิ่งตัวใดตัวใดมันเป็นตาเก่งมึงก็ไปแนมเบิ่งติล่ะ
ตัวเก่ง แต่ว่า แต่ว่าอัน
บ่แม่นตัวมันเอาแพรคลุมไว้น่ะบ่มันเก่งกว่าหมู่
อันบัดเทื่อนี้ขายได้เบิดคุโตบ่เขาซื้อบ่หือ
อยากฮู้อีหยังมึงสออีหยังเดี๋ยวนี้
บ่ข้อยอยากรู้ซื่อๆข้อยอยากรู้ซื่อๆว่าไก่เลาเก่งบ่
มันก็สิขายได้ตัวมันเว้าว่าเขาสิมาซื้อตัวนั้นเขาสิมาซื้อห้าหมื่นมันว่า
ตัวใดซุมแรกนั่นบ่
เออตัวมันคุมแพไว้มันว่ามันสิมาซื้อเขาสิมาซื้อห้าหมื่นคนไทยเจ้าสามหมื่นเด้อเฒ่ามันว่าจั่งซี้
บ่เลาสิขายบ่นั่น
เออ เออมันว่าเขาสิมาเอา
โอ้เออๆๆ
แต่กูก็บ่เชื่อหัวมันดอกว่ามันสิแบ่งกูแล้วเขาสิมาซื้อมาซื้อแท้แล้วแต่มันสิแบ่งกูจักบาท
เออก็ส่ำเลาเถาะเนาะต้องต้องอันซุมงุมในอันซุมงุมไว้เด้อเนาะ
แปลกๆเด้มึงนี่แปลกๆเด้นี่
บ่ข้อยเบิ่งซื่อๆข้อยสิเบิ่งซื่อๆเด้อ
อืม
มันมีพิรุธเดะนี่ยายมันมีพิรุธเดะนี่
มันเป็นเลิกเลิกลักลักผิดปกติหั้นนะมื้อนี้
เออ โอ้อีอัน
มันเป็นจั่งใดบุ
ตัวใดวะตัวใดวะห้าหมื่นวะโอ๊ยซุมแรกซุมแรกเอ้าอ้ายฮะบ่มีผู้อยู่บ่มีผู้อยู่อ้ายพี่พี่นางข้อยว่าซุมนี้
นี่บ่ตัวเด็ด
ห้าหมื่นเขาให้ราคาห้าหมื่นเอาตัวนี้อ้ายจะเอามาใส่อยู่แม่นบ่เอาแนวใส่เออๆๆข้อยสิข้อยสิข้อยเอาเลยอ้ายแบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อห้าหมื่นเอาเอาอ้ายเอาเอาเอาเข้าไปอย่าปากติล่ะเจ้าเจ้าขับรถเด้อเจ้าขับรถถอยอ้ายถอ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 ยโอ๊ยถอยยากแท้เจ้าเข้ามาเลิกโพดเอ้าอย่าปากดังอย่า
เอาถือ เอ้าไก่กูไปใส่ตัวหนึ่ง
อ้ายอย่าฟ้าวอ้ายอ้าย
ไก่กูไปใส่ตัวหนึ่ง
ไปเลยไปเลยอ้ายไปไปอ้าย
อุ้ยอีอ้อย
เอา
อีอ้อย
เอาเอายังล่ะ
ไก่กูมาแม่อ้อย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ไปแล้ว
ป่าเอ้ยหามเอ้ยเอาไก่กูไปใส่นอบานนอ โอ้ย บาดนี้ไฟลงซองเลย อีอ้อยเอ้ย ไก่กูแฮงบักแพงนึง เอาไปขายของกูจ่อย หามเอ้ย